ไหนกระตานี้
อ๋อน้อยเครียดอยู่แล้ว
เลิศมาก
ปวดแล้ว
มองหอดบ้อนแล้วพี่น้องวันนี้เมื่อนี้เขาดอนกูเด้อมามาด้วยกันประมาณห้าชีวิตวันนี้ เดี๋ยวแบบว่ามื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องแดดบ่ออกฝนกับบ่ตก
มาสามชีวิต
แบบหนายางน่าเดินป่ามากๆเลย เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งกันว่ามาสิหน่อยสิหลายสิได้หมอหน่อยหรือหมอใหญ่มื้อนี้ไปน้ำกันอ๋อเอาแนวห้องห้องกระตาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เลยพี่น้อง จ้า
อ๋อมื้อนี้มีสองกระตาใช่ไหม
ไม่ใช่เอามาฝากด้วย
อ๋อ ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยค่ะ มันเป็นยังไงปืดหาปืดหามันเป็นยังไงนี่
สวย นะคะ
ไหน โอ้ยกีน้อยๆนี่บ่
นี่ไงคะ นี่ไงคะ เห็นไหมเนี่ยโอ้เห็นไหมเนี่ย
แม่ลูกมันลูกมันหนึ่ง
อ้าว มันได้แต่หัว ฮะ
<laughs> ขา
อันนี้สอง
ขาหาขาด
นี่สอง
ว้าสอง
นี่ค่ะ สวยหน้าวัว
นานหน้าวัววันนี้วัวน้อย
หน้าบัวค่ะ หน้าบัวบัวน้อย
งัวน้อยนะคะวัวน้อยค่ะ
นี่อันนี้ดอกมันเน่า
พี่น้องหญ้าเพียกเพียงเอวนี่ละ
อ้าสองดอก
ปืดหา ฮึ
สองอันเลย
ฮึบ่ท่านได้เห็นอยู่
นี่
โอ้นี่นี่นี่
นี่เห็นบ่พี่ เห็นบ่
อันนี้อันนี้ลูกมันนะคะ อันนี้หนึ่งคะแนน
นี่เป็นลูกเลยอันนี้ นี่
เสร็จละแม่มันอยู่ตรงไหน แม่มันอยู่ตรงไหน
นี่
โอ้แม่มันคืออยู่ในซอกในหลืบคักแท้
เห็นบ่
นาน
สองดอกนะคะ
แม่และลูก อันนี้คือเห็ด เห็ดอหย่างไร
อะไรวะ หน้าวัว
เห็ดหน้าวัว โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้เห็น ขอด้วยนะนี่ หน้าเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไหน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 เจอใบไม้บาง
ไหน สวยนะคะฐานนะเนี่ย
โอ้อันนี้คือเห็ดถ่านนะคะ
ต้นดอกหนึ่งค่ะ
โอ้ยพูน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 อันนึงอันนึง
คุณ เอองามงามงามบ่พี่
อันนึงสอง อ๋อหนานี่หนานี้ได้สองคะแนน
เอองามงามบุญล่ะ สวยเนาะมัน
กำลังงามๆมีหมูไหมมันมีหมูไหม
เออเดี๋ยวนี้ค่อยหน้าลุ้นหน่อยนะคะ
มีกี่ดอกคะมันมีกี่ดอกว้ายแฝดตัวนี่แม่
นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่
มันเป็นแฝดอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะเห็ด
เห็ดถ่านนะเนี่ย
เห็ดถ่านนะคะ
ใช่หรือเปล่า
แมนบอมันคือบ่แหละ
นี่ท่านแดงค่ะ
มันท่านแหลมบ่ถ้าเห็ดถ่าน
มันยังไม่ดำ
อ๋อมันยังไม่ดำถ้า
นี่ไงอันนี้มันก็ถ่านเหมือนกันไง
อ๋อถ้าเฮาบายถ้าเฮาบายมันถึงจะดำ
เนี่ยมันจะดำอย่างนี้นี่เห็นไหม
อ๋อโอเค
เนี่ยมันจะดำ
ตอนเราบายมันถึงจะดำตอนตอนมันยังไม่มีใครบายมันยังไม่ดำ
ใช่นี่ อืม
โอ้ยเห็ดถ่าน
สวยนะเนี่ยโอ้ยเอา
มาเบิ่งเพื่อนร่วมทาง ปาดใส่ละใส่ละเพื่อนร่วมทางเพื่อนคือได้หลายแท้เมติ่มกระตา
สวยงามพอดีพอดี เดี๋ยวมาเปิดของเฮาเด้ออย่าอายเพิ่น
โอ้ยเบิ่งกระตาข่อย โอ้ยพี่น้องถ้ามาอยากอายแท้บาที่นี่
เอายกโคกนี่ประเด็น
ห้ามห้ามญาติห้ามญาตินะคะ ห้ามปากแห้ง
นี่ค่ะหนึ่งดอก
โอ้ยหนึ่งดอกหนึ่งดอก
นี่นี่ดอกเบิ้งเบิ้ง
เออเบิ่งน้อง
โอ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อาเหยียบ
้ยนั่นอันหนึ่งอันที่สองนั่น
เบิ้งนี่ นั่น
เบิ่งน้องอาเหยียบมาตีน
อันที่สามปา
นี่เห็นบ่ผุดนะมาคอยบ่มาฮอด
ดตาบ่ดีบ่เห็นอีหลีมันสีเดียวกันเนาะ
เบิ้งกำลังไม่ได้ขึ้นอยู่ นี่โอ้ยเบอร์ที่ไม่ได้นะคะ
โอ้
ต้องเอาเสียมเสียมจ้า
อืม ต้องเอาเสียมจิ้มเอา
ต้องเสียมจิ้มค่ะเพราะว่าถึงจะได้ว้า
อืม ว้ายเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วนะคะปาดผู้ยู่เลยผู้ยู่เลยรอบนี้ผู้ยู่เลยผู้ยู่เลยเอาเอาเอาปืดออกปืดออกปืดออกอุ้ย
ว้าคืองามแท้ค่ะ ว้ายย่างไก่มาเมื่อกี้เม็ดสู
น้องอาน้องอาน้องอาอัน
แดดออกพอดี แดดออกแดดออก
น่าเว
น้องน้อง้อามันได้
ย
โอ้ย
อยู่นี่อันนึง
แดดออกแดดออกก็เลยเห็นว้านนะ
น่าเห็นบอลเขาจมดูหลายคนด้วย
เว้ยนั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว สังเกตดีๆนะคะ
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่บองเดียวได้นี่
เนี่ย
ป๊าดต้องสังเกตดีๆนี่เห็นไหมนี่
นี่นี่เห็นไหมเนี่ยมันปก นั่น
ป๊าดต้องปืดเอาป๊า
อันนี้คืออะไรนี่ไข่ไข่ขี้เกียม
ดทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
อันนี้ไม่ใช่เห็ดนะคะ
อันนั้นมันคืออะไร
ไข่ขี้เกียม
ไข่ขี้เกียจขี้โกนี่บ่
แมน
ป๊าดเบิ่งบ่คักบ่เห็นว่าเป็นเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะเบิ่งเห็ดนะเออนี่ล่ะ
มันต้องเบิ่งคักๆต้องเบิ่งดีๆเด้อ
เบิ่งคนเพิ่นจิ้มเอาจิ้มเอาคนเนี่ยสู
อือไวๆได้ยินแต่เสียงไวๆๆได้ยินแต่เสียง
ทางพูนก็เล่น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 ยังล่ะสู
ไวไวๆเอาไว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 
นี่นี่ดอกนึงนี่ดอกนึงจ้า
เห็ดวายเห็ดไข่ไหมนี่เห็ดไข่ไหมนี่โอ้ยอันนี้ใบไม้ใบไม้ครับ
ไข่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  ไม่ใช่เห็ด
อันนี้เห็ดไข่ไหมนี่อากิมก่อนเลยดอกใหญ่ๆเนี่ยอากิมดอกน้อยก่อนว้าว
เห็ด
อ่ะจิ้มดอกใหญ่ๆโอ้
อุ้ ย
ยนาน
โอ้ยแต่พูดเดียวได้เหรอวะ
โอ้ ย โอ้ยขอขอเบิ่งใกล้ๆหน่อยสิ
เอาเมื่อกี้
โอ้
พี่พอใครได้มาเมื่อกี้เขาก็ย่างพันอยู่นี่แหละ
ยทำไม เออทำไมมันดอกงามอย่างนี้ อันนี้ก็เห็ดไข่เห็ดไข่
โอ้
โอ้ยเห็ดไข่อันนี้ไม่มีหมูเลย
ยเนาะ นี่นี่นี่เขาก็จะออก
นี่ไม่มีหมูเลย โอ้ย
มีคนเจอีสา
สวยงามสวยงามว้านนะพี่น้อง วันนี้ทำไมมันหมานอย่างนี้ล่ะทำไมมันหมานอย่างนี้ เริ่มหาทิศหาทางบ่พอแล้วพี่น้อง <laughs> เริ่มหลงมองจอดรถแล้วเด้บัดที่นี่ <laughs> ยังหารถก่อน ยังหารถก่อนพี่น้องจำบ่ได้แล้ว โอ้ได้เอหนึ่งไหนกระตานี้
อ๋อน้อยที่อันนี้มัน
เลิศมาก
ปวดแล้ว
น้ำกันหาชีวิต วันนี้ห้าชีวิตนะคะ ได้ประมาณนี้ล่ะ เห็ดไข่สิอยู่ข้างล่าง อันนี้เห็ดอีหยังเกาะหนามุมนาแลนาอีหยังก็ว่าไป นี่แหละ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เรียกเห็ดรวมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะป้าดอนกูวังฝั่งแดงนาเชือกยางตลาดเท่านี้ล่ะใกล้ๆบ้านเนาะ